ทำสบู่นมแพะน้ำผึ้งกันนะคะ ช่วยให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่นกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ สวัสดีค่ะ ภูพิค เมืองหละปูนค่ะ วันนี้เรามาทำสบู่กันนะคะ สูตรที่เราจะทำวันนี้ก็คือจะเป็นสูตรนมแพะน้ำผึ้งค่ะ วัตถุดิบก็จะเป็นเบสสบู่นะคะ วันนี้เราใช้แบบขุ่นค่ะ วัตถุดิบต่อมานะคะ ก็จะเป็นนมแพะค่ะ นมแพะก็จะทำให้ผิวกระจ่างใสชุ่มชื่นนะคะ และอีกตัวหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งแท้นะคะ น้ำผึ้งก็จะเป็นมอยเจอไรเซอร์ชั้นเยี่ยมจากธรรมชาตินะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราก็จะมีแม่พิมพ์ค่ะ หรือว่าพิมพ์ซิลิโคนนะคะ เอาที่เรามีเลยค่ะ จะรูปแบบไหนก็ได้นะคะ มาลงมือทำกันดีกว่าค่ะ เราจะมาละลายเบสกันก่อนค่ะ วันนี้เราจะละลายเบสนะคะ โดยการใช้วิธีการตุ๋นค่ะ ใครจะสะดวกเข้าไมโครเวฟก็ได้นะคะ เบสสบู่ของเราในวันนี้เราใช้อยู่ สองร้อย กรัมค่ะ เมื่อเบสละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่งลงจากเตาเราก็จะมาคนนะคะ ให้ความร้อนของเขาลดลงค่ะ เมื่ออุณหภูมิลดลงนะคะ เหลือประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศานะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เครื่องปรุงแต่งค่ะ ถ้าใครไม่มีเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ ก็ใช้วิธีเอามืออังๆก็ได้นะคะ วัตถุดิบแรกที่เราจะใส่ลงไปก็เป็นน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งเราจะใช้อยู่หนึ่งช้อนชานะคะ น้ำผึ้งจะมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่อย่างมากเลยนะคะ แน่นอนค่ะ ก็จะช่วยเรื่องริ้วรอยนะคะ เพราะว่าเป็นมอยส์เจอไรเซอร์จากธรรมชาติจึงทำให้ผิวชุ่มชื่น ลดการอักเสบของผิวนะคะ ก็ช่วยเรื่องสิวได้ด้วยค่ะ ใส่น้ำผึ้งลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่นมแพะลงไปค่ะ นมแพะนะคะ เราจะใช้อยู่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่นมแพะลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกทีค่ะ นมแพะจะช่วยปรับผิวให้เนียนนุ่มชุ่มชื่นกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ กระชับรูขุมขนริ้วรอย แล้วก็ทำให้ผิวดูสุขภาพดีค่ะ เมื่อผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็นำลงพิมพ์ได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะนำลงพิมพ์นะคะ เราก็สเปรย์แอลกอฮอล์เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อที่แม่พิมพ์นะคะ แล้วก็เป็นการป้องกันการเกิดฟองอีกด้วยค่ะ สบู่นมแพะน้ำผึ้งของเรานะคะ จะสังเกตได้ว่าเราจะไม่ใส่สารเคมีใดๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารกันบูด สารเพิ่มฟอง หรือแม้กระทั่งน้ำหอมนะคะ เราจะไม่ใส่ลงไปเลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครชอบที่จะมีกลิ่นหอมๆ ก็เติมน้ำหอมลงไปได้ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ หลังจากที่เรานำสบู่ลงพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอจนสบู่เซ็ตตัวค่ะ โดยทั่วไปก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีจนถึง หนึ่ง ชั่วโมงได้นะคะ เมื่อสบู่เซ็ตตัวเสร็จเราก็แกะออกจากพิมพ์แล้วก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ สบู่กลีเซอรีนของเรานะคะ สบู่ของเราก็เซตตัวดีแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบ กว่านาทีได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแกะออกจากพิมพ์นะคะ วิธีการแกะออกจากพิมพ์ก็ง่ายๆนะคะ พิมพ์ซิลิโคนของเราแล้วเราก็จับยืดๆแบบนี้ค่ะ หัวท้ายซ้ายขวาได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็แกะออกจากพิมพ์ได้อย่างง่ายดายค่ะ ยืดๆเสร็จนะคะ เราก็ดึงออกจากพิมพ์แบบนี้ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ออกมาแล้วนะคะ สีขาวเนียนน่าใช้มากเลยนะคะ แค่แกะออกมาก็มีกลิ่นของน้ำนมนะคะ กลิ่นน้ำนมอ่อนๆค่ะ รู้สึกชอบนะคะ กลิ่นหอมค่ะ นี่ขนาดเราไม่ใส่น้ำหอมนะคะ แต่ถ้าชอบที่จะมีกลิ่นหอมๆนะคะ ใส่เป็นกลิ่นของน้ำนมลงไปนะคะ เวลาเราอาบก็คงจะสดชื่นมากๆเลยนะคะ การทำสบู่ใช้เองก็จะปลอดภัยไร้สารพิษนะคะ แล้วเราสามารถที่จะเลือกวัตถุดิบให้เหมาะกับสภาพผิวของเราได้ด้วยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ทุกคนง่ายๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องภูพิกเมืองหละปูนทำคลิปดีๆต่อไปกันนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกละออลำพูนเนอเจ้า